จิ้งจกน้อยนักคิด ชื่อจิ๋วอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง มันสงสัยในความเชื่อที่ว่า เสียง จิ้ว ทัก ของพวกมันคือลางบอกเหตุ วันหนึ่ง จิ๋วร้อง จิ้ว ทัก ขณะที่คุณป้ากำลังจะออกไป คุณป้าตกใจรีบกลับเข้าบ้านทันที พร้อมบ่นว่าลางร้ายห้ามออกจากบ้าน จิ๋วประหลาดใจ เราแค่คอแห้งเองนะทำไมกลายเป็นลางร้ายได้ล่ะ เพื่อนจิ้งจก จี๊ด จอมขี้โม้ คลานมาบอกจิ๋วว่า เสียงของแกศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นการเตือนที่แม่นยำ จิ๋วแย้ง เราก็ร้องทักทุกวันนี่นาทำไมมีแค่บางครั้งที่กลายเป็นลาง จิตอบอย่างง่ายๆ ถ้าทักแล้วเกิดเรื่องไม่ดีก็เป็นลางไง จิ๋วไม่เชื่อ จึงทำการทดลอง มันร้อง จิ้ว ทัก 3 ครั้งในสถานการณ์ต่างกัน ทักครั้งที่หนึ่งคุณลุงออกไปได้ปลาตัวใหญ่ ทักครั้งที่สองเด็กๆออกไปลื่นหกล้มเล็กน้อย ทักครั้งที่สามแม่บ้านออกไปได้เสื้อผ้าของลดราคา จิ๋วสรุปกับจี๊ดว่า เห็นไหม ผลลัพธ์มีทั้งดี ไม่ดี และไม่มีอะไรเลย เสียงเราเป็นแค่เสียงตามธรรมชาติ การที่เสียงเรากลายเป็นลางน่ะ เพราะมนุษย์ไปใส่ใจกับเสียงนั้นในวันที่มันบังเอิญเกิดเหตุการณ์สำคัญเท่านั้นเอง ถ้าคุณป้าออกไปโดยไม่สนใจเสียงทัก เรื่องดีหรือร้ายก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้ดี จี๊ดเกาหัว งั้นลางบอกเหตุก็คือการบังเอิญที่เราไปจับคู่กับเสียงของเราสินะ จิ๋วพยักหน้า ใช่แล้ว พวกเราไม่ได้มีพลังวิเศษ แต่เป็นใจของมนุษย์ต่างหากที่เลือกจะเชื่อ บทสรุป เสียงจิ้งจกทักเป็นเพียงเสียงธรรมชาติ ส่วนการเป็นลางบอกเหตุหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการตีความของผู้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ